ท่านพี่น้องมุสลิมผู้มีศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย การดำเนินชีวิตของเรานั้นเราเชื่อมั่น ในเรื่องของการที่จะ ประคับประคองให้ตัวเองนั้นอยู่ใน แนวทางที่ถูกต้องซึ่งการที่จะรู้ว่า แนวทางที่ถูกต้องเป็นอย่างไรก็จะด้วยการศึกษาเรียนรู้ ซึ่งสิ่งที่จะนำทางเรานั้นก็คือคัมภีร์อัลกุรอาน และก็ สุนนะห์แบบอย่างคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งท่านได้กล่าวไว้ว่าตะรักตุฟีกุมอัมรอยนี มาตะมัสซักตุมบิฮิมาลันตะดิลลู กิตาบัลลอฮิวะซุนนะตะรอซูลิฮิ ซึ่งท่านได้กล่าวบอกว่า ท่านได้ทิ้งไว้เป็นเบื้องหลังหลังจากท่านจากไปแล้วเนี่ยสองสิ่งด้วยกันตราบใดที่พวกท่านทั้งหลายยึดกับสองสิ่งนี้ไว้ท่านก็จะไม่หลงทางในเรื่องของศาสนานะครับ เพราะฉะนั้น การที่เราจะพูดว่าเรายึดมั่นเราอยู่ในแนวทางเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ใครก็พูดได้ แต่ว่าการปฏิบัติเมื่อสถานการณ์ต่างๆมาถึงต่างหากมันจะเป็นตัว ฟ้องออกมาว่าคำพูดและการกระทำนั้นตรงกันหรือไม่นั่นเองนะครับ สิ่งหนึ่งที่ปรากฏอยู่ในคำสอน ในสุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่า อัลลอฮุวะลียุลลซีนะอามานูพระองค์อัลลอฮ์นั้น คือผู้ ที่เป็นผู้ปกป้องเป็นผู้ที่ใกล้ชิด คุ้มครอง ให้กับบรรดาผู้ที่มีศรัทธาต่อพระองค์ ยุคริยูฮุมมินัซซุลุมาติอิลันนูรพระองค์จะช่วย นำพวกเขาเนี่ยออกจากความหลงผิดความมืดมน ไปสู่แสงสว่างแล้วก็ความถูกต้อง นะพระองค์จะช่วยนำเขาออกก็แสดงว่าเราจะต้องตามอัลเลาะห์ด้วย นะไม่ใช่อัลเลาะห์นำแล้วเราก็ไม่ตามนะครับแต่ตรงนี้ยืนยันแล้วว่าพระองค์จะช่วยนำเราออกเมื่อเรานั้นให้พระองค์เราเป็น วะลีของเรานะครับ วัลลซีนะกัฟรู เอาลียาอุฮุมุตตอกูต ส่วนบรรดาผู้ที่ปฏิเสธ ทั้งหลายเนี่ย เขาก็จะยึดเอาตอกูตคือเอาสิ่งอื่นๆที่ไม่ใช่อัลลอฮ์เอามาเป็น ที่พึ่งเอามาเป็นที่นำทางของเขา ยุคริยูนะฮุมมินันนูริอิลาดุลมาสิ่งเหล่านั้นทั้งหลายก็จะ ชักนำพาเขาเนี่ยให้ออกจากความถูกออกจากแสงสว่างไปสู่ความมืดความหลงผิด อุลาอิกะอัศฮาบุนนาร พวกเหล่านั้นก็คือพวกที่ จะต้องไปอยู่เป็นชาวนรก ฮุมฟีฮาคอลิดูนและก็อยู่ในไฟนรกแบบตลอดไปนะครับ จากอายะห์อัลกุรอานอายะนี้เนี่ย ทำให้เราได้เห็นว่า ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ นะเราดำเนินชีวิตเนี่ย เรามักจะมีการ โอนเอ็นหรือเอ็นเอียง ไปหาสิ่งที่เราชอบ เรียกว่ามีใจนะมีใจไปหาสิ่งนั้นมีใจไปหาคนนี้ ในทุกๆเรื่อง ในคำสอนศาสนาจึงไม่ได้สอนว่าให้เราเนี่ยเอาใจเราที่เราชอบเนี่ยเป็นหลัก ว่าเราชอบคนนี้เราชอบเรื่องนี้เราชอบสิ่งนี้เราก็จะเอาแต่ว่าให้เอาสิ่งที่ถูกต้องเป็นหลักนั่นเองนะครับ ดังนั้นในวิชาอากีดะห์เนี่ยจึงมีคำออกมาสองคำ นั่นก็คือคำว่าอันวาละ กับอัลบารอ สองคำนี้เราอาจจะไม่คุ้นแต่มันจะเป็นศัพท์วิชาการในด้านอากีดะห์ วาละก็หมายถึงว่าเรานั้น นะเข้าข้างเลือกข้างแล้ว หรือว่าเราชื่นชอบหรือว่าเราเอ็นเอียงด้วยใจนะ ด้วยใจที่เราชอบแล้วเราก็เอ็นไปหาสิ่งนั้น พอเราเอ็นไปหาสิ่งนั้นเรียกว่าวาละ และสิ่งที่เราเข้าไปหานะจะกลายเป็นวาลีของเรา วาลีเพราะฉะนั้นเราเคยได้ยินคำนี้คำว่าวาลีเช่นโต๊ะวาลี ก็หมายถึงว่าเมื่อเรามีใจเอ็นแล้วก็ไปหาเขาก่อน และเราในที่สุดไอ้สิ่งที่เราไปหานั้นน่ะมันก็จะกลายเป็นวาลีของเรา อัลลอฮ์จึงบอกว่าอัลลอฮุวะลียุลลซีนาอามานูถ้าเราอีหม่านแล้วเราเข้าใกล้เราเอ็นมาหาอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะเป็นวาลีให้เรา เป็นที่รักเป็นที่ปกป้องคุ้มครองเป็นที่ กับเรา ที่ถ้าหากว่าเราไม่เข้าใกล้ เราเอ็นไปหาสิ่งอื่น ก็แสดงว่าไปเอาอย่างอื่นมาเป็นวลีแทนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าวาละจึงหมายถึงว่า ด้วยใจของเราที่ชื่นชม นะหลงไหลชื่นชอบและก็ทำให้เรานั้นเอ็นเอียงไปหาสิ่งนั้น พอเป็นอย่างนี้อิสลามก็จึงบอกว่างั้นเราจะต้องเอ็นเอียงชื่นชอบไปหาสิ่งที่มันถูกสิ ก็คือสิ่งที่มาตามแนวทางของอัลลอฮ์ ส่วนคำที่สองคือคำว่าบาเราะมันตรงกันข้าม บาเราะนี่หมายถึงให้ออกห่าง ออกห่างด้วยนะ ด้วยใจที่ไม่ชอบสิ่งนั้น ไม่ชอบสิ่งนั้นจึง เอาใจเนี่ยออกห่างแล้วก็ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วย เรียกว่าบาเราะ สองคำนี้ จึงต้องเอามาใช้ ในการดำเนินชีวิตว่าเราจะเอ็นเอียงไปหาสิ่งใด เราจะชื่นชอบสิ่งใด หรือเราจะหลงไหลสิ่งใดมันถูกไหม มันถูกหรือไม่นั่นเองนะครับ ดังนั้น ในอายะห์อัลกุรอานพวกเราก็จึงบอกแล้วว่าถ้าเอ็นมาหาหลักการของอัลลอฮ์ เอาอัลลอฮ์เป็นวะลี อันนี้ก็จะจบนะจบตรงที่ว่า ไปหาอันนูรหาแสงสว่างแน่นอนแต่ถ้าเมื่อไหร่เอาอย่างอื่นที่เรียกว่าต่อกูต นะต่อกูตคือให้ความสำคัญกับสิ่งอื่น จนกระทั่งมันมาเกิน มาเหนือกว่าหลักการของอัลเลาะห์แล้ว เมื่อนั้นแหละก็จะกลายเป็นอิลันนาร์ ทันทีนะครับ ในอายะอัลกุรอานอีกอายะหนึ่งซึ่ง พระอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่ายะอัยยูฮัลลซีนะอามานูลาตัตตะคิซูอะดูวีวะอะดูวะกุมเอาลียะ ตุลกูนะอิลัยฮิมบิลมะวัดดะ ในซูเราะห์อัลมุมตะฮะนะอายะที่1พระอัลเลาะห์ได้กล่าวไว้ว่าบรรดาผู้ที่ศรัทธาทั้งหลายอย่าไปยึดเอาศัตรูของฉัน และก็ศัตรูของท่าน เอามาเป็นเอาลียะคือเอามาเป็นวาลีเอามาเป็นผู้ที่เราจะเอนเอียงเราจะใกล้ชิดเราจะรักใคร่ชอบพอ ไปเอาศัตรูมาเป็นมิตร อันนี้อัลเลาะห์ห้าม ตุลกูนะอิลัยฮิมบินมะวัดดะเอาใจไปรักเขาไปมอบให้เขา อันนี้อัลเลาะห์ห้าม ทีนี้คำถามก็จึงมีคำถามว่า อาดูวีวะอาดูวะกุมศัตรูของฉันและก็ศัตรูของพวกท่านใครล่ะ ใครล่ะคือศัตรูของอัลเลาะห์ เชื่อว่าพี่น้องมุสลิมทั้งหลายรู้ว่าใครคือศัตรูของอัลลอฮ์ และรู้ว่าเราในฐานะมุสลิมศัตรูของเราเนี่ยคือใคร คิดว่าคำตอบนี้รู้ เมื่อรู้แล้ว ก็อย่าได้เอาใจเนี่ยไปรักไปมอบให้ ไปหลงไหลไปชื่นชมกับผู้ที่เป็นศัตรูนะ แน่นอนว่าศัตรูมีเยอะ นะเริ่มตั้งแต่อิบลิสชัยฏอน ถือว่าเป็นศัตรู หลังจากนั้นถ้าเป็นมนุษย์คนที่นะ ฝ่าฝืน คนที่ทำผิดคนที่ปฏิเสธ ที่เรียกกันว่ากาเฟรมุชริกีนทั้งหลายหรือคนที่ ทำผิดบทบัญญัติหลักการทั้งหลายทั้งปวงโดยความดื้อรั้นโดยความอวดดีอะไรต่างๆเนี่ย คนเหล่านี้นี่ ฝืนกับหลักการ ก็เป็นศัตรูของอัลเลาะห์นะเหมือนอย่างตัวอย่างเช่นที่อัลเลาะห์ประกาศว่าใครกินดอกเบี้ยก็คือศัตรูของอัลเลาะห์อย่างเนี้ยเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องบาปแต่มันในเรื่องของอิสลามมันไม่ได้มีเรื่องดอกเบี้ยเดียวมันก็มีเรื่องอื่นๆอีก เพราะนั้นถ้ายังเห็นแก่ ผลประโยชน์หรือเห็นแก่อย่างอื่นจนกระทั่งเอามาเป็นสิ่งที่ ฝืนกับอัลเลาะห์อันนั้นแหละคือศัตรู เราในฐานะผู้ที่เดินอยู่ก็ต้องมองว่า เราจะเอาผู้ที่เป็นศัตรูของศาสนาเป็นศัตรูของอัลเลาะห์เนี่ยเอามาเป็นมิตรหรือเปล่านะครับนี่ก็เป็นหลักที่วางไว้เป็นเบื้องต้น นะสุดท้ายแล้วนะ สุดท้ายแล้วเวลาเรา ทำอะไรลงไปเราก็จะต้องคิด อยู่เสมอ ซึ่ง พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเป็นผู้ที่ตัดสินด้วยคำสอนท่านนบีที่อบูฮุรอยเราะห์ได้รายงานไว้ว่าอินนัลลอฮะลายันซุรุอิลาอัจซามิกุมวะลาอิลาซุวะริกุมแท้จริงพระองค์อัลลอฮ์ ไม่มองดูที่รูปร่างหรือว่าภายนอก และกินยันตุรุอิลากุลูบิกุมแต่เวลาที่พระองค์อัลลอฮ์ตัดสินดูจาก หัวใจหัวใจก็คือในใจเราเนี่ย มันเป็นยังไง มันเอนไปทางไหนมันชอบไปทางไหนมันรักอะไร มันเนียดอะไรต้องการอะไร นี่คือสิ่งที่เราจะตัดสิน นะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมทั้งหมดจากตรงนี้พอเรารวมหลักฐานต่างๆเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าเวลาเราดำเนินชีวิตไป หลายครั้งเราตัดสินกันจากภายนอก เพราะว่ามนุษย์รู้แต่เพียงภายนอกไม่รู้ภายใน เมื่อไม่รู้ภายในข้างในอยู่ในจิตใจอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเป็นผู้ที่ตัดสินนั่นเองนะครับ พอเรามาดูถึงการที่เรา ดำเนินชีวิตอยู่ทุกวันนี้ เราก็จะเห็นว่า เราอยู่ร่วมกับ สังคมโลก อยู่ร่วมกับสังคมทั่วไป มีทั้งมุสลิมไม่ใช่มุสลิมนะวันนี้เราก็พยายามพูดว่า เราอย่าไปตามเขาสิ อย่าไปทำอะไรให้มันเหมือนเขา ไอ้แบบอย่างที่ไม่ใช่ของเรา เราไม่ต้องทำ เราก็จะพยายามสอนอย่างนี้กันนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าในขณะที่ คนมีหลายแบบมันก็จะมีบางคนที่ทำตาม ไม่ว่าจะเรื่องอะไรต่างๆที่ไม่ใช่เรื่องศาสนาของเราเนี่ยทำด้วยใจที่อะไรมันไปหลงไหลมันไปชื่นชมกับเขาด้วย นะไปชื่นชมไปหลงไหลไป ว่ามันเห็นดีเห็นงามไปกับเขาไปด้วยก็เลยทำตามเขาไปเสียทั้งหมด นี่คือกลุ่มที่เราบอกว่าเป็นห่วง นะเป็นห่วงว่าเขาเฮไหนเฮด้วยเขาทำอะไรตามกระแสเอาด้วย นะโดยที่ไม่ได้มองว่ามันอยู่ในหลักของเราหรือไม่มันมีในแบบอย่างของเราหรือไม่นะ ไอเหตุการณ์ต่างเหล่านี้ไม่ต้องพูดว่าอะไรมีทั้งปี ตลอดปีไม่ว่าจะเทศกาลไหนวันอะไรจะตามเขาเสียทั้งหมด เรียกว่าหลับหูหลับตาตามไอ้คนประเภทนี้ต้องถามว่า ใจเนี่ยไปชื่นชมเขาใช่ไหม ใจเนี่ยไปชื่นชอบเขาใช่ไหม ไปหลงไหลในพฤติกรรมการกระทำอะไรต่างๆที่ ไม่ใช่แบบอย่างของมุสลิมที่พวกกาเฟรเขาทำน่ะใช่ไหม ถ้าใช่มันก็จะเป็นไปตามนั้น นะแต่ในขณะที่บางคนไม่ได้เป็นอย่างนั้น นะไม่ได้เป็นอย่างนั้นเราจะตัดสินคนทั้งสังคมแบบเดียวกันทั้งหมดไม่ได้ ในขณะที่คนบางคนไม่ได้เป็นอย่างนั้น นะบางคนอาจจะไม่ได้ไปหลงไหลบางคนอาจจะไม่ได้ไปชื่นชอบนะแต่อาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ ไม่ได้อยากจะทำ ไม่ได้อยากจะไปไม่ได้อยากจะร่วม นะ ซึ่งทั้งหมดนี้เราจึงตัดสินจากข้างนอกไม่ได้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายันซุรุอิลากุลูบิกุมก็จะรู้ถึงเนียต รู้ถึงภายในของเขาว่าไอ้ที่เขาทำอะไรต่างๆลงไปเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร นะมันเป็นเพราะอะไรเพราะนั้นเราที่เป็นมนุษย์ด้วยกันจึงมองเห็นกันแต่เพียงภายนอกที่เหมือนกัน แต่เราไม่สามารถตัดสินถึงภายในจึงขอมอบหมายให้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่ตัดสินแต่เราจะต้องรู้ตัวเรา รู้ใจของเราเองรู้จักตัวตนตัวเองว่าที่ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย ฉันชอบแบบนั้นใช่ไหมฉันชื่นชมใช่ไหมฉันเห็นดีเห็นงามใช่ไหม ฉันให้ความสำคัญกับมันใช่ไหมจึงได้ทำ อันนี้เป็นคำตอบที่ต้องตอบกับตัวเองแล้วก็ จะต้องไปตอบกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันที่สอบสวนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่เราคงจะต้องใช้เป็นแนวทางในการที่เราเดินไปในสังคมแล้วก็มีเหตุการณ์มีอะไรต่างๆขึ้นมาอย่าง มากมายนะครับนะ ซึ่งถ้าหากว่าเราตัดสินกันซะทั้งหมดเลย นะก็กลายเป็นว่าคนที่นับถือศาสนาอิสลามบางทีจะอยู่ร่วมสังคมกับใครก็ไม่ได้ เพราะจะต้องต่างกับเขาเสียทุกเรื่องไป กลายเป็นว่าจะต้องต่างเสียทั้งหมดนะเขาขาวเราจะต้องดำเขาซ้ายเราจะต้องขวานะแล้วในที่สุด ผลที่เกิดขึ้นคืออะไร ผลที่เกิดขึ้นก็คือ คนก็จะมองว่าถ้านับถือศาสนาอิสลามแล้วจะอยู่ในสังคมไม่ได้ เพราะทำอะไรจะไม่เหมือนชาวบ้านตลอด นั่นคือความที่มันจะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องย้อนกลับมาแล้วก็ ดูถึงสภาพ ของแต่ละคนไปนะครับในการตัดสิน ในประการต่อมาเนี่ยเมื่อพูดถึงคำว่าอันวาละวันบารอหรือว่าการที่เราจะเอ็นเอียงชื่นชอบชื่นชมแล้วก็เอ็นไปหาใครทำอะไรตามใครต่างๆเนี่ย นะ ในวิชาการนักวิชาการอิสลามได้บอกว่า มีคนอยู่สามแบบ คนที่เราเห็นกันเนี่ยมันมีอยู่สามแบบ แบบที่หนึ่งก็คือคนที่เป็นผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ยึดมั่นในศาสนา เรียกว่าเป็นคนดีอยู่ในศาสนาอิสลามอย่างถูกต้องคนเหล่านี้เราต้องเทกับคำว่าวาละให้เขาเต็มที่หมายความว่าเอาใจเข้าร่วมรักแล้วก็ตาม เข้าหา มีใจที่ชื่นชอบได้คนเหล่านี้เช่นใครเช่นบรรดานบีต่างๆรวมทั้งนบีมุฮัมมัด หรือว่าคนซะลัฟซอและห์ต่างๆคนที่อยู่ในแนวทางถูกต้อง พวกเหล่านี้เรารักได้ เราตามได้เราเอาเป็นแบบอย่างได้เราเอนเข้าไปหาเขาได้เอาเขาเหล่านั้นเป็นวาลีได้ เพราะอยู่ในแนวทางของเรานี่คือคนกลุ่มที่หนึ่งนะ ส่วนคนกลุ่มที่สองนะก็คือคนที่ปฏิเสธ ศาสนาอิสลามที่เรียกว่ากาเฟรมุชริกีนปฏิเสธเรื่องราวต่างๆในศาสนาอิสลามไม่เป็น นะทำตัวชัดเจนว่าไม่ได้อยู่ในแนวทางเดียวกับเราเลยคนละเรื่องคนละราวคนละแบบคนละอย่างกัน นะไอ้อย่างนี้เราจะต้องอะไรออกห่างใช้คำว่าอัลบารอ อย่าไปดีใจอย่าไปโอนอ่อนอย่าไปคอยตามว่าเขาจะทำอะไรเราก็จะทำตามเขา อันนี้จะไม่ใช่ นะจะ ไม่ไปคอยตามเราก็จะต้องเป็นเราละ นะโดยหลักการซึ่งโดยเนื้อแท้ถ้าหากว่าไม่พูดกันด้วยอารมณ์ไม่พูดกันด้วยเอาคำสอนอิสลามมาคุยว่าไอ้สิ่งที่ทำแล้วเราจะไม่ตามเนี่ยมันถูกหรือมันผิด มันดีหรือมันไม่ดีอันนี้มันสามารถเพราะในคำสอนศาสนาอิสลามนั้นย่อมมีนะมีเหตุและมีผลอยู่แล้วในตัวซึ่งถ้าไม่มีอคติแล้วทุกคนก็จะยอมรับนะครับ ส่วนกลุ่มคนประเภทที่สามซึ่งถือว่าเยอะที่สุดที่เราจะเจอ นะ นั่นก็คือคนที่เป็นมุสลิม แต่ว่ามีอามันหรือมีการกระทำอะไรต่างๆที่มีทั้งถูกและทั้งไม่ถูกปนกันไป นะบางขณะก็ไปทำสิ่งที่ถูกบางขณะก็ไปทำสิ่งที่ไม่ดีไม่ถูก และคนแบบนี้เราจะรักหรือเราจะเกลียด เราจะรักหรือเราจะเกลียดคนแบบนี้ นะ ใน คำอธิบายนะตัฟซีรของนักวิชาการก็จึงบอกว่า คนลักษณะแบบนี้เนี่ยเราจะ เลือกที่จะอยู่กับเขาเข้ากับเขาได้ในสิ่งที่มันถูกเท่านั้น และในอามันใดการกระทำใดที่เขาทำไม่ถูกเราจะไม่เข้าไปยุ่งกับเขา เราจะไม่ยุ่งกับเขา ในส่วนที่มันไม่ถูกนะแต่เราจะไม่ตัดเขาจากความเป็นพี่น้องเราจะไม่ตัดเขาจากความเป็นมุสลิม กับเรา นะแต่สิ่งที่ทำแล้วไม่ถูกกับเราไม่ทำด้วยหรอก นะแต่การคบค้าสมาคมการพูดคุยการอะไรยังอยู่ไหมยังอยู่เพราะเป็นพี่น้องมุสลิมกับเรายังอยู่เพื่อที่จะเชื่อมไว้เป็น สะพานในการดะวะห์เชิญชวน ยังต้องสัมพันธ์อยู่นะครับ อันนี้ก็คือคนประเภทสามซึ่งเราจะเจอเยอะที่สุด เจอเยอะที่สุดว่าถ้าหากว่า ในเรื่องใดที่มันถูกเราก็ เข้าร่วม รักในสิ่งที่ถูกเพราะฉะนั้นตรงนี้คำว่ารักหรือเกลียด จึงไม่ใช่รักและเกลียดตัวคนที่ทำ ทำไมจึงบอกแบบนั้น เพราะถ้าเมื่อใดที่เรารักและเราเกลียดตัวคนที่ทำ วันหนึ่งตัวคนคนนั้นเขาเปลี่ยนได้ เขาเปลี่ยนได้นะเช่นเขาเคยทำผิดมาแล้วเราก็เกลียดการกระทำผิดของเขาเช่นเขาเคยเมาเขาเคยเล่นการพนันเขาเคยขโมยเนี่ยเราเกลียด แต่วันหนึ่งเขาเลิกล่ะ เขาเตาบัตล่ะเขาเลิกขโมยเขาเลิกกินเหล้าเขาเลิกเล่นการพนัน เราก็จะต้องเปลี่ยนเป็นรักเขา เพราะฉะนั้นรักหรือเกลียดที่ถูกคือรักในการกระทำที่เขาทำดีทำถูกและรักและเกลียดในการกระทำที่เขาทำผิด รักและเกลียดในการกระทำของเขาส่วนตัวเขาเราไม่ได้รังเกียจ เป็นพี่น้องมุสลิมกับเรา แล้วก็เชื่อมไว้เพื่อจะหาทางดะวะหาทางเชิญชวนหาทางให้ความรู้หาทางที่จะดึง เหมือนที่นบีบอกอุนซุรอะคอกะซอลิมันเอามัสลูมันต้องช่วยเหลือพี่น้อง ในอะไรในสภาพที่เขา ทำผิดหรือสภาพที่ ถูก ละเมิด นั้นสภาพที่ทำผิดคือเห็นเขาทำผิดเราก็ต้องช่วยดึงเขากลับมาสู่สิ่งที่ถูกในสภาพเขาถูกอธรรมถูกละเมิดก็ต้องไปช่วยเขาอยู่ดีเพราะเขาคือพี่น้องมุสลิมกับเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งต่างๆที่ มันปรากฏอยู่ในคำสอนแล้วก็เป็นแนวทางที่เราจะต้องใช้ในการดำเนินชีวิตของเรานะครับก็จึงขอสรุปว่าในคำว่าอันวาละวันวาเราะนั้นเราใช้ในการดำเนินชีวิตว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิด ให้เรานั้นศึกษาแล้วก็เอนไปหาคนที่ทำถูก เอนไปหาสิ่งที่ถูกเอนไปหา มีใจไปหาสิ่งที่มันดีมันถูกต้อง นั่นเองนะครับส่วนคนที่ไม่อยู่ในหลักการหรือทำผิดหรือว่าเป็นฝ่ายตรงข้ามกับศาสนาของอัลเลาะห์อันนั้นเราก็จะต้อง ออกห่างด้วยใจที่ไม่ชอบแล้วก็ไม่มี ใจที่จะไปเทให้เขาหรือไปเอ็นเอียงไปรักไปชอบไปหลงแล้วก็ไปทำอะไรตามเขาไปนะอันนั้นก็จะต้องเป็นสิ่งที่ ยับยั้งชั่งใจของเราเองและในที่สุดสิ่งต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดที่อยู่ในเนียดในเจตนาของเรานะก็จะเป็น สิ่งที่เราจะต้องถูกพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอบสวนในวันกิยามะฮ์นั่นเองนะครับ อะกูลุกอลีฮาดาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮัลลซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม